ธรรมชาติของการก่อตัวในการเกิดเป็นฝนนั้นนะคะ ใช้เวลาค่ะ กว่าจะแดดจะแผดเผานะคะ ในเรื่องราวผืนดินผืนน้ำกลายเป็นไอก่อตัวเป็นก้อนเมฆนั้นใช้เวลาแน่นอนค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ก้อนเมฆรวมตัวกันหนาทึบแล้วนะคะ ฝนมันก็จะพรำลงมาและก็ตกมาเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เผลอๆเป็นเวลาที่น้อยกว่าในเวลาของการที่จะสร้างก่อตัวในการที่เป็นก้อนเมฆที่เรามีประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วใยเรื่องอารมณ์ของเรานะคะจึงจะต้องมีความขุ่นมัวเปรียบเหมือนก้อนเมฆอยู่ในอารมณ์มากมายจนชำระล้างหรือนะคะไม่หมดไม่สิ้นสักทีนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ก่อตัวในเรื่องราวของการสร้างเมฆหมอกในตัวเอง เราก็จงชำระล้างด้วยตนเองให้หมดจดค่ะ